ยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน เอาไหม อะไรลูก ฮะ โอ้เออเดี๋ยวพ่อออกให้มิวสิกลูก เออ สำหรับผลงานเพลงต่อไปก็คือจดหมายถึงพ่อนะครับ10ผลงานเพลงนะครับวันนี้ครับ เอา จดหมายถึงพ่อ เดี๋ยวพ่อออกให้เดี๋ยวพ่อออกให้เดี๋ยวก่อน ได้อยู่ลูก คำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กล้ามะละกอที่พ่อนั้นบานยังปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยมาผมกระดังงาเลื้อยซุ้มประตู ท่านตะวันชูคอชูชอรออยู่คงชะเง้อดูคอยพ่อกลับมา ที่บายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโฆษณามีหน้ามีตานังดังใครใคร ยาวนี้นี่แม้จะยาวนานเพื่อเงินเพื่อวานเป็นกำลังใจ แต่บางคืนพ่อสะอื้นร้องไห้ลูกแกล้งเราไปสงสารพ่อจัง ยิ่งยิ่งยามเย็นยำอ่อนประจำเหตุผลไม่ฟัง จะไม่เอาสักโบไม่เอาสักอย่างจะเอาขี้หลังของพ่อคนเดียว
ใครกินต้มมาม่า
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาผมกระดังงาเลื้อยซุ้มประตู ท่านตะวันชูคอชูชอรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา
ไปซื้อน้ำเป๊ปซี่ให้แม่หน่อยไปจะกินไหมน้ำขวดนะ เปิดอยู่
เอา จบแล้ววะยังมาซะ พออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดียว มีพระคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยวมีกำลังและเลี้ยวลวดลวยกลับมา ลวดสูงขึ้นเลยบาผมกระดังงาเรื่อยสุมประตู ท่านตะวันชูคอชชอรออยู่ของชะเง้อดูคอยพ่อกลับมา กระตินริมลัวสูงขึ้นเลยบาผมกระดังงาเรื่อยสุมประตู ท่านตะวันชูคอชชอรออยู่ของชะเง้อดูคอยพ่อกลับมา กระถินริมลัวสูงขึ้นเลยบาผมกระดังงาเลื่อยสุมประตู ท่านตะวันชูคอชชอรออยู่คงชะเง้อดูคอยพ่อกลับ มา
อันนี้เอามิวสิกลูกชายกับลูกสาวผมนะ ซุมนักกีฬานะซุมนักกีฬารุ่นเยาว์นะ
มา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 พ่อกลับมาแล้วพ่อกลับมาแล้วมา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 